เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ขยันสุดพลังสำหรับหมอลำสาวสาย entertain บิว จิตรฉรีญา ล่าสุดได้ข่าวว่าเตรียมเปิดธุรกิจใหม่จะเป็นอะไรยังไงไปฟังกันค่ะ
ร้านก๋วยจั๊บเปิดที่ขอนแก่นนะคะ วันที่ 17 ตุลาคมได้ฤกษ์แล้วนะก็ฝากแฟนๆถ้าสมมติว่าไปเที่ยวขอนแก่นหรือใครที่อยู่ขอนแก่น หรือแฟนๆทั่วทุกประเทศทั่วทุกประเทศเลย ทั่วทุกภาคเลย ถ้าสมมติว่า มาหาบิวจิตนะคะสามารถไปชิมได้ เปิด 17 ตุลาคม สูตรก๋วยจั๊บเป็นของคุณยาย เพราะว่าคุณยายของบิวจิตขายมาประมาณ 30 ปีแล้ว เราก็เลยคิดอยากต่อยอดในตรงนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนเรามาอยู่ขอนแก่นเราก็เหมือนหากินยากอ่ะ เราก็เลยว่าทำดีกว่าเผื่อแบบ ถูกใจแฟนๆ
นอกจากก๋วยจั๊บมีอย่างอื่นขายไหมที่ร้าน
ขายสิคะ
ขายอะไรบ้างคะ
ขายซุปเปอร์ ต้มเล้งโอ้ยเยอะมากยำหมูยอ หมูกรอบอะไรเยอะแยะมากมายนะ 17 ตุลาคมนี้อยากให้ทุกคนไปชิม ติชมได้ เปิดตั้งแต่ 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นนะคะ ไปจนถึงตี 3เลยค่ะ
เอาพิกัดแบบเป๊ะๆเลยไง
พิกัดแบบเป๊ะๆนะคะ อยู่ที่ ข้างตะวันแดงขอนแก่นเลย จะมีป้ายใหญ่ ๆ ขึ้นตัวใหญ่ ๆ เลยจั๊บ บิวจิตรเดี๋ยวจะปักหมุดไปให้เลย
ไปวันที่ 17 เจอบิวจิตไหม
ไปวันที่ 17 เจอบิวจิตแน่นอนเขาจะ grand opening เขามีธีมด้วยธีมสีแดงเฮงเฮงเฮง
เขาบอกร้านเราอยู่ข้างฟินคลับใช่ไหม
ร้านอยู่ข้างฟินคลับ ลูกค้าจะไปไหนเสีย ออกจากฟินคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หนูก็จะเกณฑ์มาเลย แม่แม่พี่ๆทั้งหลาย เรียนเชิญมานั่งที่จั๊บ บิวจิตรนะ จั๊บ บิวจิตรอาจจะไม่ใช่แบบว่ามีหนุ่มหล่อแต่ว่ามีสาวสวยคนนี้พร้อมบริการ หักอีหลาไปชิมก๋วยจั๊บ บิวจิตรเด้อพี่น้องเด้ออยู่ขอนแก่นขางฟินคลับขางตะวันแดงเด้อจ้า
ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรืออยู่ที่ขอนแก่น ก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนร้านจั๊บ บิวจิตรกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย